สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ตุลาคมนี้ก็นับว่าจะเป็นจังหวะเปลี่ยนชีวิตของคุณในหลายประเด็นนะคะ เนื่องเพราะว่าจะมีดาวสำคัญหลายดวงเคลื่อนย้ายราศี โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวของคุณ ที่จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 2 ตุลาคมปี 2568 นี้ค่ะและเมื่อดาวพฤหัสได้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะในครั้งนี้ ก็เรียกว่าเป็นการย้ายเข้าสู่จุดแห่งการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต ช่วง 3 เดือนสุดท้ายนะคะ ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ จะเป็นโอกาสที่ชาวมีนทั้งหลาย มีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนงาน การเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การเรียนต่อ หรือแม้แต่การขยับสถานะในชีวิตดาววาสนาของเราไปโคจรในปุตตะนั้น จะยังส่งผลให้จิตใจของเจ้าชะตา จะกลับมาสดใส มีความกระตือรือร้น มีความเชื่อมั่นในตัวเอง พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ ส่วนดาวศุกร์ก็จะเป็นดาวอีกดวงที่ย้ายออกจากภพอริด้วยค่ะและตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีสำหรับคุณ เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ชาวมีนอาจจะรู้สึกค่ะว่าชีวิตของคุณถูกกดดัน ถูกขัดขวางเนาะ ทั้งในเรื่องของการเงินและก็เรื่องความสัมพันธ์รอบตัว ทำอะไรก็มีอุปสรรค มีปัญหา มีข้อติดขัด แต่เมื่อดาวศุกร์ย้ายออกจากอรินะคะ ก็จะเคลื่อนห่างออกจากการเพ่งเล็งของดาวเสาร์เนาะก็จะช่วยทำให้ชีวิตจิตใจสมองจะโล่งมากกว่าเดิม การเงินที่เคยติดขัดก็เริ่มที่จะมีช่องทางไหลเวียน หมุนเวียนสะดวกมากขึ้นนะคะ และนี่ก็จะเป็นไฮไลท์ที่สำคัญของชาวมีน ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ส่วนดาวดวงอื่นๆที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้น จะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมีน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ สำหรับโชคชะตาของคุณค่ะในเดือนตุลาคมนี้ ก็จะเป็นเดือนที่มีดาวดวงใหญ่เคลื่อนย้ายราศีอีกครั้งนะคะ ทางโหราศาสตร์นั้นเนาะพ่อหมอแม่หมอก็มักจะนิยามกันว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนของชีวิตนะคะเป็นการก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่ชัดเจนและดาวพฤหัสบดีนะคะดาวประจำตัวของคุณนี่แหละที่กำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่2ตุลาคมก็ถือว่าเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสนะคะภพปุตตะนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรบริวารความคิดสร้างสรรค์การเริ่มต้นสิ่งใหม่รวมไปถึงความสนุกสนานในชีวิตค่ะเมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งคุณธรรมความเจริญก้าวหน้าการขยับขยายนะคะเข้าไปเสวยมาตรฐานมหาอุดในราศีแม่ธาตุน้ำนั้นก็ย่อมจะส่งกระแสพลังงานในด้านที่ดีนะคะในทางที่เป็นลาภผลมาถึงชาวมีนอย่างเต็มที่นะคะเอาล่ะแปลว่า3เดือนสุดท้ายของปีนี้ดาวพฤหัสจะช่วยหนุนให้คุณนะคะจะมีพลังชีวิตที่เข้มแข็งจะมีความคิดสร้างสรรค์และจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบไม่ขาดสายชีวิตที่เคยติดขัดก็เริ่มที่จะโล่งมากขึ้นจะมีทั้งความสุขความสำเร็จและโชคลาภจากบุญกุศลที่คอยหนุนส่งอีกทั้งคุณนั้นจะได้แรงผลักดันแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกด้วยนะคะ ในวันที่ 11 ตุลาคมค่ะดาวศุกร์ก็จะย้ายออกจากภพอริและก็ย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณและตรงนี้แม่หมอมองว่าเป็นข่าวที่ดีอย่างยิ่งนะคะเพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันถูกกดดันถูกขัดขวางทั้งในเรื่องของการเงินและความสัมพันธ์รอบตัวทำอะไรก็มีอุปสรรคไปซะทั้งหมดนะคะมิตรสหายคนไว้ใจก็มักจะตั้งตัวเป็นศัตรูมักจะสร้างปัญหาให้ต้องคอยแก้ไขแต่เมื่อดาวศุกร์ย้ายนะคะตรงนี้ก็จะทำให้ปัญหาที่มีมันจะเบาบางลงไปการเงินที่เคยติดขัดก็จะเริ่มคล่องมือมากขึ้นและดาวศุกร์ที่เล็งลัคนานั้นถือว่าจะช่วยเสริมนะคะในเรื่องของเสน่ห์เฉพาะตัวช่วยเสริมในเรื่องของความสัมพันธ์และการเจรจานะคะและสิ่งที่จะเข้ามามีบทบาทนะคะก็จะเป็นเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้าที่จะเข้ามาช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะทำให้ทั้งการงานการเงินมีแรงหนุนที่ดีมากขึ้นเพียงแต่คุณนั้นจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะเพราะดาวศุกร์เดิมทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะตรงนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนนะคะถ้าหากคุณไม่เป็นคนที่เจ็บป่วยซะเองก็อาจจะเป็นคนรักคู่ครองที่เจ็บป่วยไม่สบายในช่วงนี้นะคะ ในวันที่ 18 ตุลาคมค่ะดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพมรณะ เอาล่ะตรงนี้มีดีมีเสียค่ะ ในด้านที่ดีเนาะเมื่อดาวอาริโคจรเป็นมรณะนั้น ก็แปลว่าศัตรูจะแพ้ภัย อุปสรรคปัญหาจะหมดไป แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ ก็เป็นไปได้ค่ะว่าบางทีมันจะมีบางเรื่องในชีวิตนะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจยอมปล่อยหรือเปลี่ยนเพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เช่นอาจจะต้องยอมตัดจบเคลียร์ปัญหาภาระหนี้สิน จนทำให้คุณจะมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ แต่คุณก็จะได้ความสบายใจเข้ามาแทน และดาวอาทิตย์นี่แหละจะทำให้คุณมองเห็นความจริงชัดเจนขึ้น มองเห็นว่าสิ่งไหนที่ควรจะจบ สิ่งไหนที่ควรจะตัดทิ้งไป เพื่อที่ชีวิตของเราจะเดินต่อไปได้อย่างโปร่งโล่งกว่าเดิมนะคะ ในวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ ดาวพุธก็จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะ ตรงนี้ก็จะส่งผลให้เกิดการขยายตัวในเรื่องของความรู้ การสื่อสาร การเดินทาง เป็นจังหวะที่เหมาะกับการวางแผนอนาคตนะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าความคิดมันตื้อๆตันๆ เมื่อดาวพุธย้ายออกจากมรณะนั้นก็จะทำให้มีไหวพริบมีปฏิภาณกลับมาดีมากขึ้น และยังเป็นจังหวะที่คำพูดของคุณจะมีน้ำหนักน่าฟัง เหมาะกับการเจรจาติดต่อนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะสำเร็จสูง หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การเดินทางงานออนไลน์ ช่วงนี้บอกเลยว่าจะเข้าทางคุณยิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย เอาล่ะค่ะ ชาวมีนทั้งหลายในที่สุดแล้วค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยมานาน ก็เดินทางมาถึงสักทีค่ะ เพราะว่าในวันที่ 26 ตุลาคมนะคะ ในช่วงปลายเดือน ในที่สุดดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรย้ายออกจากความเป็นมรณะ และถ้าหากเราจะพูดกันแบบตรงๆเนาะ ช่วงที่ดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีตุล คือช่วงกันยานะคะ ไปจนถึงปลายเดือนตุลาคม ต้องยอมรับเลยว่าเมื่อดาวการเงินของคุณโคจรเสียหาย ก็ทำให้หลายคนนะคะ จะรู้สึกว่าการเงินช่วงนี้มันจะเป็นภาระที่หนักหน่วงค่าใช้จ่ายจะเยอะมากนะคะ หาเงินมาได้มากแค่ไหนคุณก็เก็บรักษาไว้ไม่อยู่ บางคนหนักกว่านั้นก็ถึงขั้นต้องกู้ต้องหยิบยืม หรือหาวิธีหมุนเงินให้ทันนะคะ แต่เมื่อดาวอังคารโคจรออกจากมรณะ แม่หมอบอกเลยค่ะว่าสถานการณ์ทางการเงินของคุณจากนี้ไป จะเปลี่ยนดีขึ้นแบบทันตาการเงินรายได้จะเริ่มไหลเข้ามาอีกครั้งจนคุณรู้สึกเริ่มฟื้นตัวนะคะ เงินที่หวังที่รออยู่ก็มีเกณฑ์จะได้รับ และดาวอังคารในราศีพิจิกนั้น จะโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี จึงเป็นสิ่งที่การันตีค่ะว่าตั้งแต่ 26 ตุลาคมเป็นต้นไป ดวงการเงินของชาวมีนทั้งหลายจะเริ่มฟื้นตัวจะกลับมามั่นคงเข้มแข็งดังนั้นค่ะสำหรับภาพรวมดวงชะตาของคุณในเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีมีนก็เหมือนคนที่ก้าวผ่านช่วงฝนตกหนักและก็ผ่านพายุแรงๆมาแล้วนะคะจากนี้ต่อไปคุณจะได้เดินเข้าสู่เส้นทางที่ท้องฟ้าจะโปร่งใสมากขึ้นดาวพฤหัสบดีจะพาคุณให้ได้ไปเริ่มต้นในสิ่งใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ดาวศุกร์ก็จะช่วยเคลียร์อุปสรรคเก่าๆให้ค่อยๆหมดไปและแน่นอนค่ะว่าดาวอังคารที่กลับมาโคจรเข้มแข็งนั้นจะช่วยคืนพลังทางการเงินของคุณให้กลับมาหมุนเวียนคล่องไม้คล่องมือมั่นคงมั่งคั่งอีกครั้งนะคะ ในด้านการงานก็สำหรับดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนั้นถือว่าดวงดาวจะย้ายเข้าไปปลุกความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะดังนั้นถ้าหากชาวมีนนะคะคุณมีไอเดียอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานอยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆเพิ่มตุลาคมนี้เป็นช่วงเดือนที่เหมาะสมสำหรับคุณเพราะว่าดาวพฤหัสจะช่วยผลักดันให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้ไวมากขึ้นขณะเดียวกันนะคะดาวศุกร์ในปัตตนินั้นก็จะช่วยนำพาเพื่อนร่วมงานคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนหรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้เข้ามาช่วยหนุนนะคะทำให้งานที่เคยต้องลุยเดี่ยวต้องทำคนเดียวจะมีคนเข้ามาช่วยแชร์ช่วยแบ่งเบาทำให้ชีวิตของคุณจะง่ายมากขึ้นคนที่ทำงานประจำรับราชการเดือนนี้ก็นับว่าจะเป็นช่วงที่จังหวะดีผลงานของคุณจะเป็นที่จับตามองนะคะถ้าได้ทำงานกับคนหมู่มากก็มีโอกาสจะได้โดดเด่นคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทายก็จริงแต่มันจะช่วยเปิดทางให้ชื่อเสียงและเครดิตความสามารถจะปรากฏชัดนะคะเจ้านายจะเห็นผลงานและมันก็จะส่งผลต่อการขยับขยายเลื่อนขั้นของคุณในอนาคตนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นพ่อค้าแม่ค้าฟรีแลนซ์นะคะตุลาคมนี้ถือว่าตลาดจะเริ่มเปิดโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ก็จะดูคึกคักมากขึ้นส่วนออฟไลน์นั้นนะคะลูกค้าใหม่ๆจะติดต่อเข้ามาหรือจะมีดีลใหญ่ๆเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวถือว่าช่วงนี้จะมีคู่ค้ามีหุ้นส่วนหรือว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาช่วย support คุณมากขึ้นนะคะส่วนคนที่หางานสมัครงานนะคะช่วงนี้ก็เป็นจังหวะทองค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสที่ย้ายราศีจะช่วยเปิดโอกาสให้การสมัครงานการสอบสัมภาษณ์หรือว่าการเรียนต่อนั้นจะมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนคุณมีเกณฑ์จะได้โชว์ความสามารถด้านการสื่อสารความคิดสร้างสรรค์จนเป็นที่ถูกใจของผู้สัมภาษณ์นะคะเอาล่ะถ้าเล็งว่ากำลังจะหางานใหม่ยังไงก็อย่าช้าคุณจะต้องรีบยื่นใบสมัครยื่นข้อเสนอกันได้เลยนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แม่หมอมองว่าสถานะการเงินของคุณจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ แต่ต้องยอมรับเนาะว่าในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะยังรู้สึกอึดอัดรู้สึกติดขัดและรายได้ที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มไม้เต็มมือนะคะ บางท่านนั้นก็มีรายจ่ายที่รออยู่จนคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เมื่อดาวศุกร์นะคะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิและก็เล็งลัคนาเกิดของคุณในวันที่ 11 ตุลาคม ตรงนี้จะช่วยให้ในเรื่องของการเงินรายได้จะเริ่มมีแรงหนุนมาจากคนรอบตัวนะคะ อาจจะได้มาจากคู่ครองหุ้นส่วนลูกค้า หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ชาวมีนนะคะ จะได้โอกาสทางการเงินใหม่ๆ ผ่านการเจรจาการร่วมลงทุน หรือจากเสน่ห์และก็ความสามารถในการสร้างสัมพันธ์กับผู้คนค่ะและสิ่งที่คุณควรทำในจังหวะนี้ก็คือการเปิดใจรับความช่วยเหลือนะคะ ถ้าหากคุณมีปัญหาคุณจะต้องกล้าพูดกล้าขอกล้าบอกด้วยนะคะ และก็จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็จะมาถึงในวันที่ 26 ตุลาคมค่ะ เมื่อดาวอังคารดาวการเงินของคุณย้ายออกจากภพมรณะ เรียกว่าหลังจากที่คุณต้องเหนื่อยกับการหาเงินแต่เก็บไม่อยู่นะ มีรายจ่ายเยอะรายจ่ายฉุกเฉิน จนทำให้การเงินมันไม่มีความมั่นคง เมื่อดาวอังคารเปลี่ยนตำแหน่งในครั้งนี้ก็จะช่วยทำให้สถานการณ์ทางการเงินจะพลิกฟื้นนะคะ การเงินจะคล่องขึ้น หรือชาวมีนจะเห็นทางออกจากปัญหาทางการเงินที่มีเอาล่ะจากนี้ไปการหมุนเวียนของรายได้จะมีเข้ามาจากหลากหลายทางนะคะ ไม่ว่าจะมาจากงานหลักงานเสริม หรือแม้แต่การที่จะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่คุณคาดไม่ถึง อย่าลืมนะคะว่าดาวศุกร์ที่เล็งลัคนานั้น จะทำให้คุณมีโอกาสทำเงินได้ผ่านการใช้เสน่ห์ เรียกว่าถ้าหากคุณเปิดใจพูดคุยเจรจา หรือสร้าง connection ใหม่ๆ ตรงนี้ก็จะมีช่องทางที่สามารถทำให้เงินในบัญชีของคุณเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดค่ะดาวศุกร์ที่โคจรเล็งลัคนานั้นก็จะเป็นตัวช่วยเสริมนะคะให้คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษทำให้ใครๆก็อยากจะเข้ามาทำความรู้จักหรือว่ามีคนแอบสนใจคุณแต่ว่าดาวพุธดาวคู่ครองของคุณช่วงนี้จะโคจรเดินหน้าและถอยหลังนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่มีเข้ามามันจะมาไวไปไวหรือจะมีความไม่ชัดเจนอยู่บ้างและสิ่งที่ชาวมีนจะต้องระวังก็คือคุณอย่าได้รีบร้อนฝากหัวใจ เพราะว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันยังมีเงื่อนไขนะคะ เช่นคนคนนั้นอาจจะมีอดีตที่ยังไม่จบ หรือความรักมักจะมาในรูปแบบทางไกลออนไลน์ ทำให้คุณยังไม่เห็นนิสัยหรือว่าตัวตนที่แท้จริงของคนที่คุณคุยอยู่นะคะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ช่วงเดือนนี้ก็มีทั้งเรื่องที่หวานและก็ขมปะปนกันไป คู่ที่รักกันดีนะคะ ดาวศุกร์ที่เล็งลัคนาจะมีส่วนทำให้คุณนะคะ ได้รับการช่วยเหลือ support จากแฟนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน หรือถ้าหากมีปัญหาก็พร้อมจะช่วยกันแก้ไข แต่เพราะว่าดาวพุธนะคะ ดาวคนรักของคุณจะโคจรเป็นมรณะ ก็ส่งผลทำให้บางคู่นะคะ ช่วงนี้คนรักคู่ครองจะเจ็บป่วยไม่สบาย จะต้องอยู่ห่างกันก็ได้ค่ะ หรือก็เป็นไปได้ว่าคุณกับแฟนมักจะมีความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ การสื่อสารที่ไม่ตรงกับใจอาจจะกลายเป็นประเด็น ให้ต้องพูดซ้ำคุยซ้ำอธิบายซ้ำๆดังนั้นเราก็จะต้องใจเย็นและพยายามเปิดใจรับฟังนะคะ อย่าใช้อารมณ์นำเหตุผล แล้วทุกๆปัญหาจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ก็ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถือว่าตัวของชาวมีนจะต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับความร้อน และก็การอักเสบนะคะ เช่นอาจจะเป็นไข้ตัวร้อน โดนน้ำมันหรือว่าของร้อนๆลวกใส่ บางท่านก็อาจจะมีอาการเกี่ยวกับความดัน อาการปวดหัวไมเกรน หรือจะเป็นร้อนในเป็นแผลในปากนะคะ เอาล่ะบางคนนะคะ คุณก็อาจจะไปเจอกับอุบัติเหตุเล็กๆ ที่เกิดจากความประมาทซุ่มซ่ามใจลอยนะคะ ในส่วนวันที่มีเรื่องให้ไม่สบายใจ ลูกหลานไม่สบาย หรือเกิดปัญหาเล็กๆน้อยๆ จะได้แก่วันที่ 3 4 16 17 21 22 และวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ The Hermit 5 ถ้วย และ 6 คทา ก็สำหรับไพ่พระฤาษีหรือว่าไพ่ The Hermit นั้นก็แปลว่าตุลาคมนี้เนาะชาวมีน เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องไปเผชิญกับจังหวะที่คุณจะต้องถอยออกมาจากความวุ่นวายรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความรักหรือว่าปัญหาชีวิตที่รุมเร้าอยู่ เรียกว่าชาวมีนนะคะจำเป็นต้องมีช่วงเวลาของความสงบอยู่กับตัวเองเพื่อคิดทบทวนนะคะ มันไม่ใช่การหนีปัญหาค่ะ แต่ว่ามันเป็นการตั้งสติเพื่อรอจังหวะที่ดี เพราะว่าในทางโหราศาสตร์ต้องบอกว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบที่หวังนะคะ ดาวพุธกับดาวอาทิตย์ก็ยังโคจรตกช่องมรณะ ก็ทำให้หลายอย่างมันยังดูคลุมเครือนะคะ อาจจะมีข้อตกลงที่ไม่ชัดเจน มีการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสาเหตุที่คุณจะต้องถอยออกมา เพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองนะคะ ส่วนไพ่ใบต่อมาจะเป็นไพ่5ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ที่หลายคนไม่ชอบเลย เพราะ5ถ้วยนั้นกำลังบอกว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องเจอกับความผิดหวังบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่ไม่เป็นไปตามอย่างที่หวัง การเงินที่ยังไม่น่าพอใจ หรือบางทีนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวด คุณจะมีความรู้สึกเสียดายในสิ่งที่คุณสูญเสียไป แต่ว่าหัวใจสำคัญของไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนมุมมองนะคะ ความผิดหวังที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันไม่ใช่เครื่องหมายของความล้มเหลวนะคะ แต่มันคือบทเรียนที่กำลังบอกว่าถึงแม้ว่าบางสิ่งไม่เป็นไปอย่างที่คิด แต่คุณก็ยังมีพลังและก็มีโอกาสใหม่ๆรออยู่ข้างหน้าเสมอ และเมื่อคุณผ่านทั้งการค้นหาตัวเองคิดทบทวนและความผิดหวังมาแล้ว ไพ่ใบสุดท้ายที่ปรากฏขึ้นก็คือไพ่6คทา ไพ่แห่งชัยชนะและการได้รับการยอมรับสำหรับชาวมีนนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ถึงแม้ว่ามันอาจจะเริ่มต้นด้วยการตั้งสติทบทวน และพบเจอกับความผิดหวังอยู่บ้าง แต่ว่าปลายทางนั้นคุณกำลังจะได้รับชัยชนะที่แท้จริง อาจจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ การได้รับคำชมจากเจ้านาย สามารถปิดดีลที่รอคอยได้ หรือแม้แต่กระทั่งการที่คุณจะได้พิสูจน์ให้คนรอบตัวเห็นว่าคุณมีคุณค่ามากแค่ไหน เพราะไพ่6คทาไพ่ใบสรุปนั้นจะสื่อถึงการที่คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ และโอกาสใหม่ๆที่จะทำให้คุณก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าทุกๆความพยายามที่ผ่านมามันจะไม่สูญเปล่า แม้ว่าเส้นทางก่อนหน้านี้มันจะมีความยากลำบาก แต่ว่าความสำเร็จที่คุณจะได้รับยังไงมันก็จะคุ้มค่า เพราะปลายทางนั้นมันจะมีชัยชนะมีความสำเร็จความสมหวังรอคอยคุณอยู่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมปี 2568 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องเลขมงคล Lucky Number Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ